ครับอันนี้จะเป็น preset solo ผมนะครับเป็น preset D นะครับผมจะตั้งเป็นโซโล่ไว้เลย ก็คือเปิดมาปึ้งก็โซโล่ได้เลย ส่วนเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย อันนี้ก็แรกผมจะเป็น phaser ผมจะตั้งเสียงแตกเหมือน preset C เลย preset ที่3เลยก็คือ ผมจะยก preset เนี้ยมาใส่ preset นี้เลย แค่นั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นmodulation ก็จะเป็น O phaser เหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้เลยอันนี้ก็จะเป็น delay vintage เหมือนเดิม ค่าทุกอย่างเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น boost EQ ผมก็จะตั้ง ค่าทุกอย่างเหมือนกันเลย แต่เพียงแต่ว่า เวลาผมเปิดมา ผมจะ ให้ delay แล้วก็ boost เปิดไว้เลย ก็คือสมมติผมอยู่ C อย่างนี้ พอผมเปิดมาดีปุ๊บ ผมจะให้ delay กับ boost มันเปิดไว้เลยก็จะประมาณนี้ มันก็จะกลายเป็นเสียงสด แค่นั้นเลย แตกเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันแค่ เปิด2ตัวนี้ค้างไว้ ครับผม ก็ประมาณนี้ preset ที่ผมใช้เดี๋ยวผมจะไล่ preset ให้ดู อันนี้เป็นคีย์นะครับ preset A อันนี้เป็น Overdrive อันนี้ก็จะเป็น เสียงแตก นี่ก็จะเป็นโซโล่ ประมาณนี้ครับ หมดและ preset ที่ผมใช้ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ ครับผมขอบคุณครับ